สวัสดีเนาะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะหลังจากคลิปที่แล้วพวกเราพากันไปด้าน บ้านด่านเสียงเขื่องมาเนาะด้านเวียดชายแดนลาวเวียดนามมาเป็นด้านท้องถิ่นเนาะหลังนี้พวกเราก็สิพาทุกคนไปหมู่บ้านนาขามว่ามึงหรือบ้านหยังเกาะที่เรา ทุกคนจื้อคลิปที่แล้วได้บอกที่เห็นเด็กน้อยเอารถข้ามขัวที่เป็นขัวไม้ไผ่หั่นน่ะแต่ว่าเฮาบ่กล้าข้ามขัวตัวนั้นเฮาก็เลยสิมาข้ามขัวตัวนี้เนาะไปเนาะนี่
แต่ว่าต้องได้ย่างไปเนาะครัวตัวนี้เนาะ
แต่ว่าต้องได้ย่างไปเขาบ่ให้เอารถจักรไปเนาะนี่ข้ามไปเนาะนี่เนาะ นี่
ทางพักเนิ่นอาจจะมีอันบุญบาทนี่แหละทุกคน
แม่นรู้สึกว่าต้องมีงานเลี้ยงอีหยังสักอย่างแหละซึ่งเฮาก็สิไปกินเลี้ยงนำเพิ่นเนาะบ่แม่น <laughs> แต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ้านนี้เป็นหมู่บ้านชนเผ่าไตแดงเนาะ นี่ขัวนี่ก็เป็นขัวข้ามน้ำมาเนาะทุกคน
เอาใจแดง
แต่กี้อู้งงว่าไม่อยากมีน้ำแอดน้ำมา และงงแล้วอยู่วังสงวนมันเป็นน้ำอย่างแท้จริงอยู่วังสงวนมันเป็นน้ำแอด
เป็นน้ำแอด
แล้วน้ำแอดมันไหลมาสู่น้ำมาและเป็นน้ำอันเดียวกันแล้วไหลไปสู่เสียงคอซบเบาแม่นบ่
แมน
เบาถึกบ่ นี่
กลัว
กลัว ค่อยๆย่างเด้อ นี่ อันนี้เพิ่นกับย่างมาคือกันอู้เขาเอารู้จักมานี่บ่ได้นี่ <laughs> สบายดี อยู่พุ่นอันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดบุญบ้านมาหรือว่าอันเด้อ
กินเลี้ยงอยู่โรงเรียน
อ๋อกินเลี้ยวโรงเรียน
อ๋อกินเลี้ยงยุ่งเฮียนกินบะบุญบาน
แม่น
คิดเอาบุญบ้าน
กินเลี้ยงอยู่
ทางบ้านนี่เอิ้นชื่อบ้านนั่นเด้อ
บ้านอันนี้บ่
โดย
เลย
มันเชียงคูน
บ้านเสียงคูนอ๋อทางนั้นก็เสียงคูนทางนี้ก็เสียงคูนแม่นบ่
แม่นแม่นบ้านนี้มันกับ
อ๋อ
อ๋อมันคนละ
อ้าวบ่แม่นนั้นบ่แม่นบ้านนาขามว่ะนาคำ
บ้านนาสามเมื่อทางคูน
อ๋อ
เทิงค่อยพูดอีกเนาะ
คนละอันลักษณะเข้าใจผิดอีกแล้ว <laughs> กินเลี้ยวโรงเรียน เดี๋ยวเราสิพากันย่างข้ามไปขวาตัวนั้นก่อน ไปสุดบ้านพุ่นก่อนนี่ บริเวณนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ
เขตมันเนาะแต่ละเฮือนตรงนี้ที่
กี้ตำหู โอ้อันนี้ยังเป็นบ้านแบบคือบ้านน้องอู้เลยแบบเป็นบ้านแบบ
คล้ายๆคือบ้านน้องอู้เลยเนาะ
ยังช นบท ย่างไปทางนี้สิเห็นทุ่งนาไปเบิ่งทุ่งนาก่อนเนาะ
ไปเบิ่งทุ่งนากันเนาะ
ป้าทุ่งนางามงาม <laughs> สบายดี งามบ้านงามเอาแถวว่ามีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา
เห็นแต่ตรงหน้าลาลาเนาะ
โอ้คักแล้วบ่ <laughs> ป้ามะพร้าวก็เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> ถ่วงมะพร้าวถ่วงมะพร้าว
ว้าว
ค่ะ
แล้วค่ะอยู่บ่
นี่ มาทางเจนี่ คักเนาะ เป็นทุ่งนา
โอ้โหขี่รถมาทางนี้ก็ได้เลยเนาะ
แม่นแต่ว่ามันต้องเป็นลัดออกอันนั่นผู้เหล็ก
ป้าเอาขัวพุ่น
ป้ามีแต่ทุ่งนาเต็มเลย
อู้อีอู้พูดแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่คือ
สุด
<laughs> ต้นไม้น้ำนม
ต้นนม สิ่งหนึ่งที่คือล้องซานคือต้นนม
อยู่บ้านน้องตุ๊กคือบ่มีเด้อแบบนี้เด้อ
ทุกคนอ่านบ้านเมืองแอดนี่นะเป็นเมืองที่ค่อนข้างแบบอุดมสมบูรณ์แหงน้ำไหลตลอดปีตามเบิ่งไหม เบิ่งไหม
อู้ถงนาอู้
อ๋อทุ่งนา
งามแท้งามมาก
งามแท้งามว่า โอ้ ป้า เลี้ยวสุดสายตา
คือทุ่งนาคันใด
แมน
ทุ่งนาแซงบ้านเนาะ
งามแท้งามว่าทุกคนเบิ่งวู้บ้านเสียงคูนเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปทางนั้นบัดนี้นะไปตุก ย่างไปทางนั้นเบิ่งเนาะ
เอามีก่อน
<laughs> เดี๋ยวขอหอมนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเบิ่งหมู่บ้านนี้นำกัน เมื่อกี้นี้ทุกคนไปเบิ่งที่ซองน้องตุกเด้อเมื่อกี้พวกเฮาย่างไปแล้วเพิ่นเอิญพวกเฮากินน้ำกินไหนดีดี อันนี้ก็สวนผัก หน่อยนึงอันนี้เป็นต้นอะไรตุกฮูบอก
อันนี้ว่ะ
เออ
บ่ฮู้
ฮะ
ก็ให้
ก็ไฮ
โอ
โอ้ต้นไฮ
้ ต้นให้
บ่ต้องจับบ่จับบ่จับ <laughs>
เบิ่งว่ามันเป็นอะไร
มื้อนี้เป็นบุญบ้านของบ้านเสียงคูนี่เด้อทุกคนบุญบ้านอันนี้ก็คือทุกคนจะต้องไปเต้าโฮมแล้วก็ลิ้นกินบ่อนเดียวกันแต่ว่า เฮานี่บ่อยากให้เพิ่นเห็นหน้า <laughs> เพราะว่าเราจะได้กินเหล้า
กูเดี๋ยวโทรหาเอา
นี่ บ้านเฮือนก็สิเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้เฮือนเพิ่นอยู่อยู่วะคือบ่ว่าบ่อยู่วะ
อยู่แต่ว่าเพิ่นไปกินอันนั้นเด้บุญบาน
อ๋อ บุญบ้านเนาะเดี๋ยวย่างเข้าซอยนี้ซะ เสียงเพลงดังๆเราบ่อยากได้ยินเสียงเพลงปานใดเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ <laughs> นี่เป็นบ้านอยู่ ข้ามน้ำมาเอ้ยข้ามน้ำมาเป็นละข้ามน้ำมาละกะซีมีหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านนี่ก็เป็นมีต้นพร้าวมีอันเด้อ บ้านเมืองแอดเนี่ยต้นพร้าวหลายหลายบัดซำเหนือของบ่มีฮอดต้นพร้าว นี่ เป็นประมาณนี้เนาะทุกคน หมู่บ้านอยู่กลางน้ำมา ตุกแต่ละเฮือนเขาสิมีกี้เนาะ ตุกโทรศัพท์
โดยสบายดี
นี่ ต้นพร้าวกว้างกว้าง เยอะเยอะ นี่ นี่ มื้อนี้ก็สิเงียบๆหน่อยนึงเพราะเขาจะไปลิ้นบุญอยู่ทางฝั่งนั้นหมดเนาะ นี่ ทุกคนสังเกตเฮือนอยู่ทางเขตชนบทนะก็คือที่แบบบ่มีอันนั้นเลย บ่มีหัวตุกเนาะเฮือนเพิ่นเนาะ
บ่มีหัวเราจะอยู่แบบนี้เลยคล้ายๆแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออบ่มีหัวจะอยู่แบบนี้เลย
แบบผู้เดียวก็สามารถไป
ไปมาฮะ
ตะกี้บ้านน้องตุ๊กก็เป็นแบบนี้เนาะไปมาหาสู่กันได้แบบบ่มีหัวบ่มีคุ้มเลยเนาะทุกซอยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเราอยู่ในเมืองเนาะอันมันมีหลายอย่างที่อันนั่นแล้วเนาะเราก็เลยได้เฮ็ดหัวคุ้มเนาะ
เดี๋ยวนี้เด้ มันต้องให้ได้เห็นหัว ขี้ลักมักจกสิ
ที่รักมักจกหลาย
<laughs>
แต่คืออันนี้ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ธรรมศาสตร์อยู่เด้อทุกคนเด้อ
ธรรมชาติดั้งเดิม อันนี้คือบ้านน้องอู้เลย คืออยู่ในบ้านบ่ตกคือบ่
คือ
เนาะ
อยู่ในบ้านน้องอูเลยเด้อทุกคน
แต่ว่าเสียงเพลงดังๆ อู้ทางเดินเขากินเหล้ากินเบียร์เนาะ โอ้โหดังมาก โอ้โห ในทางใดเพิ่นก็กินเหล้ากินเบียร์เนาะ นี่เข้ามาทางนี้ หมู่บ้านก็เป็นแบบเป็นเฮือนที่แบบก็หรือว่าอันเดียวแต่ว่ายังบ่ทันแล้วก็มีแล้วก็เป็นเฮือนแบบบูฮานก็มีเนาะ น้องตุ๊กกำลังแบบพูดสร้างเครื่องแม่นบ่
มีคนโทรหาบอกไปเอาเครื่องมาซัด
เคยได้สร้างเครื่องบ่ล่ะ อ้าว
สงสัยเป็นเครื่องโตที่บอก
บ่เครื่องอันนี้ยังบ่มาฮอด
อ้าวแล้วเครื่องไว้แล้วอันนี้บ่ได้สั่ง
เครื่องอู้สร้างเครื่องมาแต่สวรรค์เขตสร้างพวกครีมกันแดดเพราะว่าหน้าอู้ สิทาอยากทากันแดดมันมืดหั่นน่ะแล้วทีนี้แต่ว่าเครื่องยังบ่มาฮอดเด้ <laughs> ไป
แต่ว่ามีคนโทรหา
อ๋อนี่ หมู่บ้านนี่ประมาณนี้เนาะทุกคน ป้าทุกคน
โอ
เฮาพากัน้มาย่างเห็นผักกุผักอันหอ
อัน หอมลาบ
มลาป้ากันกำ
กันกำตาเบอร์ค่ะว่าทอสองนิ้วเด้อทุกคนเด้อมึงเว้ย
ใหญ่ใหญ่ว่าบ่เคยเห็นจากเทื่อใหญ่ปานนี้
เป้า ดินดำน้ำสุ่มแท้นี่นะ
กับลาบเนาะความแซ่บนี่เนาะ
นี่ผ้าอันนี้เลย ผักพาดเอาไว้กับอันนั้นนะ
อ๋อเฮากินอยู่เฮือนหั่นดิ
เอ้ยเอาไว้กับน้อขม
อ๋อ ไป นี่ทุกคนเฮาออกมาจากบ้านเสียงคุณละบ้านเสียงคุณก็เป็นบ้านน้อยๆแห่งหนึงเนาะอยู่ฝากน้ำมาเนาะแต่ว่า เราจะบ่ได้เข้าไปในลึกๆหลายเพราะว่าซุมื้อนี้เป็นมื้อกิน บุญบ้านเนาะแล้วก็อัน เสียงเพลงมันดังแฮงย่านเพลงติดลิขสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้เราไปเพิ่นก็เอิ้นเรา ดึงสิเฮาสิไปกินเหล้าเนาะแต่ว่า มาแล้วนี่คือบ่อยากกินเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าเมาแล้วก็คือ ไปบ่ได้ไปต่อบ่ได้ ตอนนี้ก็คือจะย่างไป สุดขวยเนาะ น้องตุ๊กก็กำลังย่างมา นี่ ย่างไปเรื่อยๆจนฮอดรถ สบายดี ไปที่เดิมมา <laughs> ไปอินมา ผู้สาวน้อย <laughs> เดี๋ยวพวกเราสิย่างข้ามมาเอารถพวกเราแล้วก็สิขี่รถไป เมือง แอดกันต่อเนาะเพราะเขาจะไปพักอยู่ฮันตอนแรงเนาะทุกคน นี่ แล้วก็สิรีวิวเส้นทางกันไปเมืองแอดจากบ้านนี้ไปให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ ผู้ใดมาก็ต้องเอารถมาจอดไว้นี่เห็นบ่นี่แล้วก็ย่างไป <laughs> หลังจากที่พวกเราไปบ้าน อันเสียงคูนมาเนาะ พวกเขามาฮอดทันตลาดแรงเนาะเดี๋ยวสิมาถ่ายตลาดแรงให้ทุกคนเบิ่งนำกันเด้อว่าสิเป็นประมาณเด้อ
อีกส่วนผักปิดปาก
<laughs> เดี๋ยวต้องใส่ผ้าปิดปากไอ้ทุกคนเข้าในเขตชุมชนล่ะ มาเบิ่งตลาดแลงนำกันว่าสิมีหยังขายแด่เนาะ แต่อู้กับตุ๊กก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าสิกินหยังตอนแลงนี่เฮาเพราะว่าเฮามาต่างเมืองเฮาบ่ฮู้บ่มี
บ่ฮู้คือกันว่าอันเดอร์แซ่บเนาะอยู่ต่างเมือง
โอ้คนมาตลาดหลายอยู่เด้ โอ้ผักหาก
โอ้โหเนี่ยเจ็บเสียงเจ็บเอ็น
กัน
ก็แซ่บ
แต่ก็แซ่บ โอ้ มีของทึกเจอแล้วนอเนาะ อ๋อมีมะกล้วยมีอันเดียวเนาะ มีนอ
ตักแซ่บ เลาะก็จะไปเด้อ
มีผักมีอันเดียวหลายอย่างเนาะ แต่ว่าเฮานี่ บ่ฮู้สิซื้ออันใดไปเฮ็ดกิน
สมบัติเทียม
ส้มผักเทียม ผัก นอ
น่าไร
โอ้ยามนี้ยังมีนอไรเนาะ
เออนอบวัน
ไทยสาวลาว
โอ้นอบอนให้
เอาน้ำไทยลาว
เออ
อ๋อ เฮาสิซื้อแล้วไปกินเนาะตุกเนาะเฮาเนาะ
จังว่าแหละครับ
เชื่อไปแกงห่อนกินไหม
บ่มีบอนแค่
บ่มีบ่อนแกง อันนี้แม่นหยังก่อนอันนี้นะ
เตยหมิ่น
เตยอ่ะเตยสดหันนี่
เตยหมิ่น
มะเขือเน่า
เออมาคนเอา
อ๋อใส่อันนี้ว่ะ จักสิอันเด้อเนาะบ่มีบ่อนแต่งกินเว้ย
อันนี้เป็นเบอร์มังม่วง
โอ้บกม่วงต้มสุก บ่มีหม้องแต่งกินแม่อุมาได้ต่างเมืองพุ่น <laughs> มีแต่ อยากซื้อซวยอยู่แต่ว่าซื้อไปก็บ่มีบ่อนแต่ง ของกินหลายอย่างแฮงเนาะ แต่ว่าเขา
เป็นตะเพียงขนาดบางนี่มัด
เออมักเพชร <laughs> เป็นตาซัง เป็นตาแพงแฮง โอ้นอ ฮะ อ๋อ
แม่ตะป่าอันที่เขาไปเกลือย <laughs> ขายเยอะเนาะ
บ่ แม่น ขายเดียว เตย
อัน
เออ
แม่
อยู่ลุมพุ่นเนาะ คือกันเนาะปลาชนิดเดียว
ป้าคือกัน เขาเอิ้นป้าเลยกี่
บ่ฮู้
ป้าภูมิ
ปลาคม โอ้เครื่องซ้อนอีหยังบักหลายๆแต่ว่า เฮาบ่มีอู้ ตัวม่องแมงกันเตอร์ไหม อยากซื้อไปกินเด้แต่ว่าบ่มีบ่อนเฮ็ด คือคืนแฮง แม่ค้ากำลังขายญาติขิงขายขิง อ้าย คือคืนอยู่เนาะตลาดยามแลง เดี๋ยวเบิ่งของกินนี่หยัง ขายอันเดียวได้นี่
ขายของกินสุก
อันนี้แม่นหยังอันนี้
อันนี้ละแม่นออมบ้อนเสือหนัง
อ๋อ
บอลเชียงหนัง
อันนี้มกอันเด้อ
อันนี้ละมกสมองควาย
มกสมองควาย
อันนี้ละอบซี้นงัว
อบซีนงัว
ซี้นควาย อันนี้ละออกไก่
ออกไก่
ซื้ออันไปกินเหรอ
อันนี้ละคะแนนโปอันนี้ต้องของตัวอบ
คะแนนมาแล้วก็
อ๋อ
คะแนนโป
คะแนนโปคะแนนตีคอย
ซีนควายแล้วเอาซีออนมันเสือ
ผสมเจอขี้คอย
เออ
ขี้ควายแล้วเอา ตีนเสือ
เอาอันตุกเฮา เอา เอาอบนี่ให้5,000ขายอยู่อ่ะ10บ่เอา10เอาอัน
เคยกินอันนี้บ่
เอาอันนึงเลยลองเท่าไหร่5,000
ปอดบ่
บ่ฮอด เอาตัวนี้เอาเบอร์น้อยนี่มาลอง โอ้ฮอดเท่าไหร่ก็พอดีเท่าไหร่15ว่ะ
15
4
พอจะว่า
ฮอดนับกัน10
ได้1,000
โอเค <laughs> ไซเดอร์ อันนี้ขายอันเดอร์นี่นะ อ๋อ
ข้าวต้มอันนี้ผักหมาเลยเนาะ
ข้าวต้มเจ๊ ไปเบิ่งอันอื่นก่อนไปเบิ่งอื่นก่อนเด้อ โซนขายขนม กินอย่างตุกเฮา จะกินอันเดอร์ตุก
อย่างวะ
อยากกินอันเดอร์ ตลาดกับโซลมุนอยู่หน่อยนึงเนาะเพราะว่าคนมาตลาดคึกคืนแฮง ของกิน มีผักมีของอยู่ของกินพื้นบ้านเต็มเลย มีของกินพื้นบ้านเต็มเลยนะตุกเนาะ
ของกินหลายๆไข่หมดอ่ะ อันก็ว่าอันไข่อันนี้แหละที่กินได้ <laughs> งูเรากินได้
กินได้
ตอนนี้มีขนมผสม
เออ อืม
เฮ้ยอันนี้นะบ่เห็นเสือ
อืม มีแก้ว อยู่ซื้ออย่างน้อ
ใส่บ่ข้าวปาด
ข้าวปาดอันเดียว
ข้าวปาดเข้านี่
ข้าวปาดข้าว
เออ
อืม
ใส่บ่
อันเท่าเด้อ
อันละพัน
อันละพันนะเอาสองอัน
แต่ว่าซีมันเนาะ
ลองซีมเบิ้ง ลองซีมเบิ้งเด้อ ข้าวปาดหนึ่ง สอง คนมาตลาดหลายหลายเนาะมาซื้อของซื้อของให้เด้อเงินแม่
เออขอเจอ
ไป
ส่วนสันหันจับอะไรจับขนมหวานว่าอันนั้นน่ะเป็นนั่นน่ะเนาะ
แม่ เออ กินอันเดอร์นอเฮา
จะเบิ่งโซฟาเครื่องสอนเฮาว่าหลายๆป้าฝุ่ง
แม่น โอเค
ขอบคุณแล้ว
แต่ว่ามาตลาดนี้มีแต่ของอาหารพื้นบ้าน
ดอกบาน
อ่ะ โน นี่ทุกคน <laughs> หลังจากที่ไปตลาดมาเนาะ ได้ของกินแต่บ่มีข้าวกินเนาะ ได้แต่ของกินบ่มีข้าวกิน ตอนนี้พวกเราสองคนก็สิย่างเมื่อบ้านพักแล้วก็ สิไปนั่งเซาเมื่อยสิไปนอนตากพัดลมหน่อยหนึงก่อน เพราะว่าอากาศร้อนแฮงต่างบ่ต่างจากนครหลวงเวียงจันทน์เลย ร้อนอีหลี เมื่อกี้ไปเบิ่งผ้านั่งเนาะราคาถูกๆอยู่แถวนี้นะเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิถาม
ชื่อมันอยู่ซำเหนือเด้อ
แม่ก่อนว่าราคามันต่างจากล้องซานบ่คันว่าแบบมันถูกกว่าล้องซานเป็นครึ่งนะสิซื้อฝากมาให้แม่เนาะซื้อแล้วฝากขนส่งมาให้แม่เพราะว่า แม่บอกว่าแม่อยากได้อ่ะตอนนั้นไปซื้อผ้านั่งที่ว่ามันแพงค่ะนะ อยู่ล้องซานอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเอาเองเขาเจ้าจะนำวัตถุดิบ
มาจากกันเวียดนาม
มาจากเวียดนามแล้วเขาเจ้าก็
แล้ว หาเด้อเฮาแม่นเฮาตำเอาเองแล้วก็
แม่น
หยิบ
หยิบแล้วก็เอามาขายต่อต่างแขวงแล้วก็ขายต่อส่งในเมืองเนาะอยู่ในเขตนี้
อืม แม่น
<sighs>
เป็นเขตเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเลยเนาะ
แม่น กะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนในคลิปต่อไปเด้อส่วนวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน พร้อมกับอาการเหนื่อยล้าในวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย